เสียทิ้ง บุรุษ ใจ เหล็ก เสียแล้วนางเอกมายุรี เราต้องพาท่าเสียที ถูกเขา ย่ำยิง ยายยัน เมื่อสมสู่ มีความสุข ทิ้งน้องให้ถูกนินทา ไม่กล้าพยาเพราะเราเหมือนดอกหญ้า เขาไม่เมตตา สงสาร ต้องมา สูญเสียความสาวพอรู้ ไม่เท่า เทียมทัน พ่อจ๋า ช่วยลังสยาด้วย
รังสยา
พี่ธีระ
โอ้จอมควัน จันเจ้าของ พี่ไม้ปองรักมันเพนแสงใจ เพื่อไม้แสงจันทร์ พอแสงสัมพันธ์เชิดชั้นราตรีเปล่งประกายรัศมีสว่างที่กลางใจ
โอ้ ว่าดวงดาว ลา มันดอกฟ้า ฟัน ไฟ คำที่ชื่นชมคือรมของชายเหมือนมีความหมายหวานใจจริงๆช่างสนอเพราะเพลงทำให้หญิงคล้อยตา
โอ้ดอกฟ้า
ม
ดาราชาย หวานใจชุ่มช่ำพี่ขอสัญญา ว่าจะทุกคำจะเป็นผู้นำและทำถูกทางจะเป็นแสงสว่างเส้นทางรักเธอ
โอ้พลัง แห่ง รัก พี่ เป็นหลัก เสนอเมื่อประสานใจ รักให้ตา ในใจเสมอ คือเธอนิรันดร์เพื่อต้องการสานฝันเป็นดวงจันทร์ อำไพ
จันกระพริบสะกิดสองคน ให้มาโดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฟ้าน้องว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งโสภา ล้วนมีค่าอเนกอนันต์ มีกุศลรับผลสัมพันธ์ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามาเทพแพงสอนนิรันดร รักเดียว
โอ้พี่จะรักแต่น้องไม่ปองหญิงอื่นแน่เชียว
อ๋อ น้องจะรักแต่พี่ เป็นคนดีของพี่คนเดียว
โอ้พี่ก็หอมได้ไหม พี่เซอร์ไพรส์ราคาอีเพียวเพียว จันกระพริบสะกิดสองคน ให้มาโดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฟ้านะว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งโสภา ล้วนมีค่าอเนกอนันต์ มีกุศลรับผลสัมพันธ์ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกามาเทพแพงสอนนิรันดร รักเดียว
โอ้พี่จะรักแต่น้องไม่ปองหญิงอื่นแน่เชียว
อ๋อ น้องจะรักแต่พี่ เป็นคนดีของพี่คนเดียว
โอ้พี่ก็หอมได้ไหม โอ้ พี่ก็หอม ก็หอม ได้ไหม พี่เซอร์ไพรส์รักให้ เพียวเพียว
พอแล้ว รังสยาอายจ้ะ
จะไม่ต้องอายดอก เรื่องแบบนี้ หญิงทั้งคู่กับชาย
เฮ้ย อันแน่ ทำอะไรกันทำอะไรกันกับคุณรุน มานี่ รังสยา ทำไมไม่เชื่อฟังลุงเลยเหรอ บอกแล้วไอ้คนอย่างนี้มันเชื่อไว้ใจกันไม่ได้ เฮ้ย คุณหนูทำอะไรครับ
เนี่ย ลุงควย
ฮะ
ลุงควยพูดฉัน ว่าฉันต่อหน้าหลานเหรอ
เจ้าไม่ได้ต่อหน้าหลานเมื่อกี้เห็นว่าจะทำอะไรหลานฉัน
ดีนะว่าแม่ให้ท้ายลุงเนี่ย
แม่ไม่ต้องใครให้ท้ายหรอกฉันไม่
ถ้าไม่มีแม่นะ
ทำไม
ฉันแฉดหัวลุงออกไปจากบ้านฉันแล้ว
โอ้โห ไล่กี่ครั้งแล้วฉันเคยออกไหม ฮะอย่าปากดีดีนะว่าเห็นถัดมันทำอะไรหลานเปล่า หาหลังสยาม
เปล่าจะลุง
แน่ใจนะ มากับลุงต้องอยู่กับลุงแน่ จะบอกไว้นะ ถ้าฉันยังอยู่นะ แกไม่ได้แดกหลังสยาหลานฉันหรอก <laughs> นี่พูดง่ายๆนะถ้ามีอารมณ์นี่เดี๋ยวมาเอาตังค์แล้วมึงก็ไปเที่ยวซ่องซะนะ อย่ามายุ่งกับหลานก็ ไปกลับหลังสยาไม่มีอะไรแน่นะโอ้ลุงเป็นห่วงไปไป ไม่ได้แล้วมึงไม่ได้แดกหลานกูหรอกไอ้ควาย เออ
โชคดีนะลุง
ตามใจลูกกู
โชคดีนะ โธ่ ห่วงนักห่วงนานะหลานเนี่ย เอาเถิด คนอย่างข้าเนี่ยต้องการอะไรข้าต้องได้ แม้กระทั่งชีวิตทุกๆคนในบ้านเนี่ย คอยดูกันแล้วกันอะไรจะเกิดขึ้นกับรังสยา
ราชินีสีวานเอ่ยทรงประทับมาพร้อมกับมาพระราชธิดา พระโอรสนะ มีคำสอนนะสาวศอก เอ่ยชอกอำนวย เหมือนบุญช่วยนำชัก มีศักดิ์ศรี
สวรรค์ บัลช้าง กุมารชาติ องค์ไวยราช บุรุษ จะครองราช เมื่อยามถึงจุด อยู่ในมงกุฎ ราชัน
หญิงรุจิเลศพระพักตร์พิไล อยู่กับพี่ชายชื่นชม นางนี้กระแสม สุขสม พร้อมด้วยสนม กำนัน
แผ่นทอง ครองประเทศ ปกครองนิเวศสีวัน
คุณพระรักษาลูกพ่อ มีความสุขนะลูกนะ
เชิญท่านประทับเถิดเพคะ บัดนี้ เวลาที่หม่อมฉันได้รอคอย พระองค์ได้เนิ่นช้านัก สร้างความเป็นห่วงใยซะยิ่งนักว่า พระองค์จะปลอดภัยหรือไม่ เพียงแต่ว่าหม่อมฉันได้เห็นพระพักตร์พระองค์ ก็พอพระทัยพลอยไปกับพระราชธิดาและพระโอรสเพคะ
ราชสีห์เยี่ยงพี่ ไม่มีใครมาลบรอยพี่ได้หรอก ลูกรัก
พระเจ้าค่ะ
ไปกับพ่อลูกเดินทางไปเมืองพระคู่มั่น
พระราชธิดาไปกับแม่นะลูก
ขอเดชะ ก็กระหม่อมยังไม่เคยเห็นหน้าตาพระคู่มั่นเลยพระเจ้าค่ะ
ไปวันนี้เลย
จริงเหรือพระเจ้าค่ะ
ลูกเอ๋ยอย่ารีรอเอิงเอยอยู่รำไร ชวนเมียรักพากันไป เออเอยเหมือนใจนึก ไปเลยลูกเจ้าจะได้เห็นหน้าค่าตากัน
ว่าฟังทางเสด็จน้อยเข้าสู่เมืองอยากทราบเรื่องพระคู่มาน ด้วยทันใด
นี่ถ้าไม่ได้ภูริช่วยเหลือลูกเอาไว้ ป่านนี้คงจะถูกไอ้พวกโจรร้ายมันย่ำยีเป็นแน่แท้ทีเดียว
จริงนะสิเพคะเสด็จพี่ดูสิหม่อมฉันน่ะใจคอไม่ดีเลยพอพระธิดาเราปลอดภัยหม่อมฉันก็สบายพระทัยเพคะ
เอาเถอะลูก หมดเคราะห์หมดโศกอ้าวท่านพี่ ผมฉันทำความเคารพพระเจ้าค่ะ
คุณพระรักษาเถอะ
บังคมทั้งสองพระองค์เพคะ
สิทธิพรพระน้องรักของพี่
เชิญประทับ
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เสด็จพี่จะเดินทางมา ยายไม่มีใบบอกหม่อมฉันได้นำกองเกียรติยศและวอช่อฟ้าไปต้อนรับให้สมพระเกียรติ
ไม่เป็นไรหรอกแล้วถือว่าพี่กันน้องกันกันเองยังไงก็ได้ โดยเฉพาะวันนี้พี่มาตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระน้องว่าครบ20 ปีพี่นำพระโอรสมาด้วยพร้อมด้วยพระธิดา ถ้าฟ้าเคารพพระเจ้าอาสลุก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะลูก เป็นดังคำที่ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้ หม่อมฉันหลังจากเข้าพิธีสยุมพรก็มีราชธิดาองค์น้อยเช่นเดียวกัน อมิตาเทวี
เพคะ
ไหว้บุคคลสำคัญผู้มีคุณกับพ่อ คือองค์วยรา และราณีเทียบพระที่ที่ช่วยเหลือชีวิตพ่อเอาไว้
คุณพระรักษาลูก
นี่คือราชธิดา
หน้าตาหมดจดดิ
ถ้าเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันอยากจะแนะนำวยราช
น่ารัก
ราชบุตรของท่านพี่ได้รู้จักกับราชธิดาอมิตาเทวีพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วพระน้องพี่ให้เด็กรู้จักกันซะ
องค์ราชบุตร
พระเจ้าค่ะ
ที่นั่งอยู่ทางเบื้องหน้า มีนามว่าอมิตาเทวี เป็นราชธิดาของข้าพเจ้า คือคู่ แต่งงานกับพระองค์ท่านในอนาคต
เมื่อสายตาจ้อง มองพัก อมิตา งามนักนวลน้อง นี่หรือคู่มัน คู่ของ ช่างงามจริงน้อง แม่หญิง งามทั้งคาง งามทั้งคิ้ว งามไปทั้งผิว ผ่องผุด ช่างงามจริง แม่นงนุช ทำใจแทบหยุด แน่นิ่ง เหมือนกามเทพเอารักมาทาบ เมื่อตอนขยับสอนยิง
ช่างเหมาะสมกันนักท่านพี่ เอาเช่นนี้ก็แล้วกัน หม่อมฉันอยากจะเชื้อเชิญท่านพี่นั้น ออกเรียบเมือง ให้ประชากรและราษฎร ได้ชมบุญบารมี ราชบุตรเขยข้าพเจ้า ในอนาคตขอเชิญเสด็จพี่ทั้งสองพระองค์เสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จเพคะ
อยู่ดูแลนะ
เพคะเสด็จ
แล้วพี่จะรีบกลับ
เที่ยวสบายนะ
เชิญไปพักผ่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ อมิตาลูกแม่
แม่จ๋า
รู้ไหมว่าเขาน่ารักขนาดไหน สมควรแล้วที่จะได้เป็นคู่ครองของลูกอีกอย่างหนึ่งวันนี้ แม่พอจะรู้นะสีหน้าของเจ้าไม่สบายใจ อยากจะขออะไรแม่ใช่ไหมล่ะบอกมาสิลูก
แม่จ๋า มีแม่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะรู้ใจอมิตา อมิตาจะขออะไรได้นอกจากจะขอแม่น่ะไปบ้านของนมพวงเนี่ย อมิตาเนี่ยได้ยินมาว่านมพวงอะนะกำลังจะมีหลานคนใหม่ด้วย
ลำพวงน่ะเหรอมีหลานคนใหม่
ใช่จ้ะ
ถ้าหากว่าลูกอยากจะไป ก็ไปสิลูก
แล้วอมิตาจะรีบกลับนะจ๊ะ
จ้ะ อมิตาเดี๋ยวก่อนลูก
จ๊ะ
เด็กที่นำพวงมาไว้ที่บ้านน่ะเขามาจากที่ไหนเหรอลูก
เอ๊ะเห็นเขาบอกว่ามาจากหมู่บ้านแม่เสลียงนะจ๊ะ
มาจากหมู่บ้านแม่เสลียง
ใช่จ้ะอมิตาไปก่อนนะแล้วจะรีบกลับมานะจ๊ะ
จ้ะ เอ๊ะ มาจากหมู่บ้านแม่เสลียง จะเป็นใครกันนะ ชักสังหรณ์ใจซะแล้วสิ จะใช่ลูกฉันกับพี่มัสลาหรือเปล่าไม่รู้ล่ะต้องไปดูที่บ้านไปถามแม่ซิว่าลูกฉันหรือเปล่า
ฉันดีใจเหลือเกิน ตอนนี้นันทนีก็เปลี่ยนชื่อเป็นอัครเทวี
แม่ แม่จ๋า
แกมาได้ยังไง
อ๋อก็จะมาหาลูกฉันน่ะสิจ๊ะ
เรารู้อย่างไรว่าลูกอยู่ที่นี่
อ้าวแสดงว่าลูกฉันก็อยู่ที่นี่จริงๆนะสิแม่ไหนละจะลูกฉันฉันขอเจอหน้าลูกฉันสักครู่เถอะ
ไม่นะ ตอนนี้ ไม่ใช่นันทนีแล้วเป็นถึงอัครเทวีเป็นพระมเหสีของ องค์สิทธิพรจะทำอะไรเนี่ย วางเนื้อวางตัวซะหน่อย ลูกเธอไม่ได้อยู่ที่นี่
แม่ แต่ฉันไม่เชื่อว่าลูกฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ แม่จ๋า ฉันรู้นะ ว่าลูกฉันอยู่ที่นี่ หัวอกของแม่แม่น่าจะซึ้งใจบ้าง ตั้งกี่ปีมาแล้ว ไม่เคยเจอหน้าลูกเลยสักครั้ง ฉันอยากจะมาหาลูก แค่พูดคุยสักคำเดียว แม่จะใจดำให้ที่ฉันเจอลูกเลยเหรอ
แกฟังนะแกบอกว่าแกรู้ว่าลูกอยู่ที่นี่ ถ้าฉันบอกว่า ไม่ใช่ล่ะ แกจะเชื่อไหม
ฉันไม่เชื่อหรอกจ้ะ
แต่ถ้าฉันบอกว่าใช่ล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเจอหน้าลูกนะแม่นะ
ไม่ได้ เป็นตายอย่างไรฉันก็ให้แกเจอลูกไม่ได้ แกลืมแล้วเหรอ แกน่ะเป็นพระมเหสีขององค์สิทธิพร ถ้าหากว่าแกให้ฉันเนี่ย ถึงแก่ความตายเอาเลยแกตะโกนบอกใครไปเลย ว่าแกน่ะเคยการผ่านมีผัวมาแล้วแล้วก็มีลูก องค์เหนือหัวสิทธิพร จะได้ตัดหัวฉัน โทษฐานที่ฉันโกหกเขา
แม่กลับมาก่อน
ต้องเป็นลูกของฉันกับพี่มัสรัง ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้เจอหน้าลูก อย่าหาว่าแม่ใจร้ายนะลูกนะ แม่รักลูกแม่คิดถึงลูกใจแทบขาด ในเมื่อวันนี้ฉันไม่เจอลูกฉัน สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องเจอลูกฉันให้ได้แล้วแม่คอยดูสิ
เดี๋ยวก่อน นะ
นี่หนูเป็นใครกันเนี่ย ทำไมถึงมาวิ่งขวางหน้านะเอาไว้ น้าอยากจะรู้นัก ต้องการสิ่งใดล่ะจ๊ะ
นะ ทำไมน้าสวยจัง น้าสวยมากๆเลยจ้ะ
คงจะชอบเครื่องแต่งตัวของน้าน่ะสิ เครื่องแต่งตัวอย่างเนี้ย คนในเมืองน่ะเขาแต่งกันนะจ๊ะ
หนูขออนุญาตจับตัวน้าได้ไหมจ๊ะ
เชิญสิจ๊ะน้าไม่ว่าอะไรหรอก
ถ้าน้าไม่มีมงกุฎ ไม่มีเครื่องเพชร เครื่องประดับที่อยู่ในตัว น้าก็คงจะเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่หนูเคยตามหา ซึ่งเดี๋ยวนี้ เขาเปลี่ยนไปแล้ว เขามามีผัวใหม่ในเมืองหลวงเขาทิ้งลูกทิ้งผัวเขา ซึ่งอยู่ที่บ้านนอก
โถน่าสงสารจัง นารู้จักคนในเมืองนี้เกือบทุกคน ถ้าสิ่งไหนที่นาสามารถช่วยหนูได้ หนูก็บอกมาเถอะจ้ะนาจะช่วย
หนูอยากให้นาช่วย เพราะตอนนี้หนูเบื่อ หนูไม่อยากจะตามหาเขาอีกต่อไปแล้ว ถึงจะตามหา และเจอเขา เขาก็คงจะไม่กลับมาหาหนูอีก หนูขอฝากของสิ่งนี้ให้กับเขาด้วย และฝากบอกเขาด้วยว่าลูกกับผัวของเขารออยู่
เดี๋ยวก่อนจ้ะ คนที่หนูตามหา เขาชื่ออะไร แล้วก็เป็นคนที่ไหนล่ะจ๊ะ
เข้ามาจาก หมู่บ้านแม่เสลียง
ฮะ หมู่บ้านแม่เสรียง คนที่เด็กผู้หญิงคนนี้ตามหา และมอบสิ่งของนี้ให้เอาไว้ มันคืออะไรกันแน่ นี่เป็ดที่ฉันให้ลูกฉันเอาไว้ ลูกแม่ นี่ลูกแม่จริงๆเหรอเนี่ยกลับมาหาแม่ก่อนลูกแม่ แม่ ใช่แม่จริงๆด้วย ทำไมแม่ไม่รักรังสยา ลูกซึ้ง ใจแล้วแม่จ๋า แม่มามีหน้าแนงนาย คงเกลียดลูกมากใช่ไหม จึงได้ผลักไส ลูกนี้ อกรังสยาอุราแทบแย่ น้ำใจ ของแม่ ไม่มี แม่ แม่จ๋า รังสยารักแม่จ๋า
เดินลดเลี้ยวเที่ยวชม เดินดม บุพา ชาติ งามนักหนา ดารดาดอกพุดพุดพาดล้วนหลากมี
อบหวนยวนกลิ่น สุมาลี อบหวนยวนกลิ่นสุมารี กลิ่นหอมตลบอบสวนสี มองเห็นนารี ที่ชื่นอุรา
ห่วงพยอมหอมหยดย้อยดอกน้อยน้อยห้อยระยะ พันกิ่งอ้อมคมลังคา
เธอช่างสวยอีโซภาดูช่างหน้าเด็ดดม
นวลดอกมณฑา ฟ้าเก่งลมพัดช่อพิงสั่นกิ่ง ลั่นทมดอกกาหลงส่งกลิ่นเลื่อนลม ไม้เดินมาดม
ดอกเดียวกัน เธอเป็นใครสวยจัง เดี๋ยว เดี๋ยวคุณ กลับมาก่อน เดี๋ยว
ยายจ๋า
ใจ
ยายจ๋า คิดถึงยายจังเลย
ไม่บอกชื่อก็รู้อมิตาหลานยายใช่ไหมล่ะ
ใช่สิจ๊ะยาย
โอ้ยแม่คุณของยายหมู่นี้ไม่ค่อยมาหายายเนี่ยหายหน้าหายตาไปไหนแล้วลูก
ยายจ๋า
อะไรลูก
ท่านพ่อนะสิยาย
ทำไมหรือ
ท่านพ่อน่ะจะให้หญิงแต่งงาน
อย่างนั้นเหรอลูก
แต่หญิงยังไม่อยากแต่งงานเลยจ้ะยายจ๋า
โอ้แม่คุณ ก็อย่าเพิ่งขัดใจท่านพ่อก็แล้วกันนะลูกนะ อมิตา
จ๋า
หลานของยายสวยแล้วก็น่ารัก ใครบ้างใครจะไม่รักหลาน เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ โหเห็นอมิตาหลานเราแล้ว มามองอีกมุมหนึ่ง ลังสียาก็หลานของเรา ความเป็นอยู่แตกต่างกันเหลือเกิน ส่วนอมิตานี้เหมือนอยู่บนสวรรค์ ลังสียาเหมือนอยู่เมืองนรก แต่เราจะฉุดให้ลังสียาเนี่ย ขึ้นสู่สวรรค์ได้ อมิตา
ยายจ๋า
ยายน่ะอยากให้หลานมีพี่เลี้ยง ภายในเมืองน่ะมีพี่เลี้ยงที่ถูกใจบ้างไหมลูก
ยังไม่มีเลยจ้ะยาย
ถ้าไม่มีแล้วเราก็ยายจะหาให้นะลูกนะ
ดีสิจ๊ะ
หลานเห็นหลานจะต้องชอบลังสียา ลังสียาเอ้ยมาหายายหน่อยด้วยลูก
จ๋า จ๋ายาย
มาสิลูก มานั่งซะตรงนี้นะลูกนะ ดีแล้ว ลังสียากับอมิตา เมื่ออยู่ด้วยกัน พี่น้องอยู่ด้วยกันมันก็ดีเอ้ย
ยายพูดอะไรแหละจ๊ะ
มองหน้าอะไรยายงั้นไม่มีอะไรนะลูก <laughs> ยายจะอาจพูดเรื่อยเปื่อยไปหน่อย อมิตาจ๊ะ หลานจะ ต้องการไหมลูก พี่เลี้ยงชื่อลังสียา
ต้องการ
ยายขอฝากไว้ด้วย
ยายจ๋า
อะไรลูก
ต้องการสิจ๊ะ พี่คนนี้นะสวยจังเลยไม่ต้องการให้เป็นพี่เลี้ยงนะอมิตาน่ะอยากได้พี่รังสียานะเป็นพี่สาวเลยด้วย
จริงๆเหรอลูกเหรอ
จริงจ้ะ
ลังสียาไม่ใช่ยายจะผลักไสไล่ส่งนะลูกนะยายจะให้หลานเนี่ยไปอยู่ภายในเมืองไปเป็นพระพี่เลี้ยงของอภิตาเขา
จ๋า
เป็นพี่เลี้ยง
ใช่แล้วลูก
ขององค์หญิงอมิตา
ใช่ลูก
ดีจ้ะยาย
ดีนะลูกนะ
จ้า
ไปอยู่ที่นั่นภายในเมืองอาจจะมีอะไรดีๆที่จะมอบให้กับลูกได้ ประเดี๋ยวยายจะไปเก็บเสื้อผ้าให้นะลูกนะอยู่คุยกันก่อนนะลูกนะ ยายฝากไว้ด้วยนะลูก
จ้า
อยู่คุยกันนะลูกนะ
พี่รังสียา มานั่งด้วยกันตรงนี้นะ พี่รังสียาน่ะ สวยจังเลย
สวยสู้น้องไม่ได้หรอกจ้ะ
พี่รังสียาจ๋า อมิตานะ ไม่อยากได้พี่ไปเป็นพี่เลี้ยงหรอกแต่ว่าอยากจะได้พี่น่ะไปเป็นพี่สาวพี่ไปเป็นพี่สาวอมิตาได้หรือเปล่าจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ พี่รังสยาคนนี้เกิดมาไม่เคยมีน้องสาว ถ้าได้มีน้องสาวสวยๆอย่างอมิตา ก็นับว่าเป็นบุญหัวของรังสยาแล้วละจ้ะ
จริงๆเหรอ อมิตาดีใจจังเลย
ต่อแต่นี้ไปเราเป็นพี่น้องกัน ถ้าเกิดว่าน้องมีเรื่องทุกข์ใจ ไม่สบายใจ ก็ปรึกษาพี่ได้ ถ้าพี่ช่วยเหลือได้พี่จะช่วยนะจ๊ะ
จริงๆเหรอ
จ้ะ
อมิตาปรึกษาพี่ได้จริงๆนะ
<laughs> ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วยได้จะช่วยด้วยนะ
ช่วยได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะ